สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่นกระบะแค็บยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับ คันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นออกรถแถมฟรีชุดแต่งรอบคันเลยแล้วก็ออกรถใช้เงินไม่เยอะด้วยเดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าด้วยแคมเปญที่ผมจัดให้ในวันนี้แต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะแค็บยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะครับ ก็ตัวอักษร Ford สามารถทำสีได้อย่างคันนี้ลูกค้าทำเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้กับตัวพื้นผิวของตัวรถสีดำนะครับ มีการอัปเกรดไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C นะครับ ติดตั้งคิ้ว ครอบไฟหน้าให้นะครับ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับไฟด้านหน้านอกเหนือจากหรูหราแล้วเนี่ยก็จะได้ความโฉบเฉี่ยวของดวงไฟคู่หน้าด้วย สำหรับด้านข้างผมมีการติดตั้งตัวซุ้มล้อขนาดหกนิ้วพร้อมหมุดนะครับ รับกับล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับอย่างคันนี้ก็จะเป็นแม็กลายมาเวลขีดแดงนะครับใส่ยางฮันคุกนะครับสเปคยางจะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ตัวแม็กนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะครับ สำหรับด้านข้างผมมีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างให้กับคุณลูกค้ามีแบบมีลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าต้องการสติกเกอร์แบบนี้ลายนี้ก็สามารถสั่งได้แล้วก็ทำเป็นสี เงินนะครับตัดกับพื้นผิวของตัวรถนะครับ ติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าเลือกระดับความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะครับ ติดตั้งกันสาดเพิ่มเติมนะครับ สำหรับท้ายกระบะผมมีการติดตั้งตัว roll bar เหล็กของ Outlander ให้ นะครับ ยึดติดกับตัวรถนะครับเผื่อคุณลูกค้ารัดของผูกของไม่ต้องกังวลนะครับแข็งแรง แน่นหนาแล้วก็ติดตั้งตัว ฝาปิดถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้าด้วย สำหรับด้านท้ายนะครับผมมีการติดตั้งตัวกันชนท้ายให้กับคุณลูกค้าซึ่งเดิมคันนี้ยังไม่มีกันชนท้ายนะครับอันนี้เพิ่มเติมกันชนท้ายเหล็กให้ของ Outlander เลยนะครับ แล้วก็พร้อมห่วงลากจูงสีแดงทรงโอเมก้า ตัวกันชนท้ายเหล็กก็โค้งมารับป้องกันถึงด้านข้างตัวรถได้เลยนะครับ ติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ เพิ่มมิติให้กับไฟท้ายทำให้ไฟท้ายเราดูไม่โล้นจนเกินไปนะครับ ติดตั้งสติกเกอร์ตกแต่งฝากระบะท้ายให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรเล็กนะครับหรือว่าลายด้านหลัง รถมีพร้อมส่งมอบนะครับแคมเปญพิเศษจำนวนจำกัด สำหรับรุ่นนี้มีให้เลือกสี่สีนะครับสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินและสีน้ำเงินนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL+ คันนี้กับโปรโมชั่นออกรถแถมฟรีชุดแต่งรอบคัน สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับและช่องทาง YouTube ครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม โทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์โทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดแคมเปญแบบนี้ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ